นี่ไง MP กลับมาแล้ววันนี้จัดของเข้ารัวๆของวันเสาร์นะนี่งานวันเสาร์นะกล้อง Wi-Fi 3 ตัว senseface 2 งาน กล้อง Wi-Fi 2 ตัว แล้วก็งานติดตั้งประตูมอเตอร์ 2,000 กิโล เปลี่ยนไม้กั้นที่ค่ายทหารอีก แล้วก็นี่กล้อง Wi-Fi อีก 6 ตัว ขายดีมากนะรุ่นเนี้ย สั่งของมาปุ๊บ หมดทันที นี่ เดี๋ยวไปดูบนสต็อกเราดีกว่า เดี๋ยวพาไปดู เฟืองสะพาน พร้อมจบเฟืองสะพานนี่ เดี๋ยวเรายกลงไป ใช่ พี่จะเอาไม้ เอาเหรอ อ่ะ ลงไงล่ะทีเนี้ย ฮึบ ถ้าวันนึงได้ยินเสียงโครมครามก็มาดูพี่ด้วยนะ ติดตั้งรัวๆ ทีมช่างก็วิ่งงานกันรัวๆ เช่นกัน เพราะฉะนั้นลูกค้าโปรดรอของดีๆ และบริการดีๆ ได้ที่นี่เลย MP ร้านเราตั้งอยู่ที่ถนนพัทยาใต้ปากทางซอย 7 MP มีครบจบทุก solution ไม่ว่าจะเป็นกล้องวงจรปิด ระบบ Access Control ไม้กั้นรถยนต์ ประตูมอเตอร์ โซลาร์เซลล์และมีทีมงานคอยให้คำปรึกษาอย่างครบวงจร ปรึกษาฟรี survey ฟรี ติดต่อมาได้เลยนะจ๊ะ 099-109-1978 จ้า
Go ahead, get at me.